มิงกะลาบา
มิงกะลาบา What is it?
มาดูร้านนี้เขาขายอะไรกัน What is this? โอ้ยนี่คล้ายๆถั่วไอ้นี่บ้านเราเลย
How much?
နဲနဲနဲ
อ๋อ นี่ไงเขาจะเอาเงินให้ดู
100 หนึ่งอัน100
อ๋อ เฮ้ย ต้องลอง
มันคือขนมหรือว่าอะไรมีใครรู้จักบ้างคะ
หลายๆอย่าง มีใครรู้จักบ้าง
เนี่ยถ้าคนเมียนมาอยู่มีมันคืออะไรคะคอมเมนต์หน่อย
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
<laughs> เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ
อันละ 100
นี่ เดี๋ยวเราให้เลือกเองเลย อยากกินอะไร
นี่ไง
อยากกินอะไร แล้วเอาอะไรอีก เฮ้ย อันนี้เหมือนคุกกี้เนาะ แต่ไม่น่าจะใช่
ใช่
ขอดูหน่อย นี่เป็นอย่างนี้ อันละ100จาน
เดี๋ยวลองชิมดู
เฮ้ย ไม่แพงนะ ตกอันละ 2บาท
วันนี้อันนี้เหมือนปลาท่องโกเลยเฮ้ยเขาใส่น้ำจิ้มด้วยเหรอ
อ๋อ เฮ้ โอเค
โอเคโอเค
ငါနဲ့လာနဲ့
เย้โอเค
อ๋อโอเค
ငါရောက် ကြောင်လိုက်
มา เอาอะไรอีกไหมดาวอะไรอีกไหม
ไม่เธออยากกินตัวนี้เหรอ
ဒါ ဘူးဒီကျော်
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นผักแน่เลยเนี่ย
ผักทอด
เอาไหม
เอาแค่3 อันเดี๋ยวกินไม่หมด
How much?
300
300
300
นี่นะครับเป็นขนม
လုံး ပါလား
อยู่ที่เมียนมา เมียน your language what it is เมียนมา
နောက်ပြောင်လိုက်
เอาอีก2 อันไหม 500
เอาอีก2 อัน เอาอีกไหม เอาไปเลยเอาไปเลย
ค่ะ
นี่ เอาลองนี้ เออ นี่ บางๆ โอเค เย้โอเค ทั้งหมดนี้500
500
500ก็ประมาณกี่บาทนะ
เดี๋ยวคิดดูก่อน
ประมาณ8บาท
เหรอ
เออ ประมาณ8บาท ประมาณ8บาท
นี่
นี่500ประมาณ8บาท
เดี๋ยวมาลองชิมดู
<laughs> เออ มันเป็นยังไง
มันคืออะไร
มีใครรู้บ้าง มันเป็นคล้ายๆ
ผักเหรอ
คล้ายๆนี่ไหม
อันนี้มันด้านบนมันแป้งอ่ะ
อ๋อ แต่ข้างในเป็นผักป่ะ
อืม
ဝေး
เดี๋ยวลองอันนี้
ကျိုးကြော်
โอ้ นี่มีคนมาซื้อ
ကျိုးကြော်ရလား
โอเค โอเคประมาณนี้
တန ဘယ်လားချီ ရောမလား
อันนี้
เอาลอง อันนี้เป็นอะไร เหมือนเต้าหู้ป่ะ
เหมือนซาลาเปาอ่ะ
อ๋อ
แต่มันนิ่มกว่าเออเหมือนเต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้ไหม
อืม
เต้าหู้ทอด อันนี้
อืม
มันคืออะไร
อันกรอบๆแป้งทอดกรอบอ่ะลุงที่เขาใส่อันนี้ด้วยผักด้วยอืม
อ๋อ น่าจะเป็นผัก นี่ครับ มีคนมาซื้อตลอดเลย
ကလာကြော်
เดี๋ยวลองจิ้มดู
เออ
တရား ပဲ
มันคือถั่วมันคือถั่วแบบมีถั่วข้างในอ่ะ
อ่า
อันนี้น้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเห็นไหมน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ถ้าจิ้มมันจะเป็นยังไง
6 2 4 6 9ခု
เป็นยังไง
น้ำจิ้มมันจะออกเปรี้ยวๆอันนี้ก็น่าจะเป็นผักทอดกรอบแล้วมันมีแป้งทอดกรอบด้วย
อ่า ใช่ <laughs>
เนี่ยไม่แพง
เป็น สตรีทฟู้ดอยู่ข้างทางเลย
ใช่ เดี๋ยวให้พี่ลุงลองกินดู
มาลองชิมหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นถั่วทอด
อืม
ใช่ไหม
ใช่ ขอลองนิดหน่อย
လည်းပြမမသိမိကြမိကြ
อืม อันนี้อร่อยนะ
อันนี้คือ
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
อ่า เป็นไร
ပူပူလေးဆိုရင်ပိုကြိုက်
มันก็เป็นแป้งทอดกรอบอะลุง
อืม
တခုပြီးတခုမြည်ကြည့်
แต่มันก็คล้ายๆกัน
<laughs> ไป
เจสตินบาแด
เจสตินมาแด
ကျေးဇူးတင်ပါ တယ်
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
<laughs> แม่ค้าน่ารักมากเลย <laughs>